อีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมไปที่ภาพของโคกหนองนาโมเดลนะคะเชื่อว่าคนฟังคำนี้เยอะค่ะเป็นโมเดลการทำละครซึ่งตอนนี้ถูกพูดถึงอย่างมากและในพื้นที่สุรินทร์นะคะเครือข่ายเกษตรกรที่นั่นเขามีกิจกรรมเอามื้อสามัคคีค่ะเรียนรู้เรื่องนี้ร่วมกันกับคนในชุมชนค่ะ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเกษตรต้นแบบนะครับในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนะครับของท่าน ภูริเดชหาผลนะครับเกษตรกรต้นแบบนะครับบ้านกะเลา ปกติเราจะได้ยินในเรื่องราวของการลงแขกนะครับไม่ว่าจะเป็นลงแขกเกี่ยวข้าว หรือว่าลงแขกดำนานะครับแต่ว่าในกิจกรรมวันนี้นะครับก็คล้ายๆกันนะครับเป็นกิจกรรมเอามื้อสามัคคีนะครับซึ่งเป็นกิจกรรม สำหรับเครือข่ายเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักแล้วก็ไปดูกิจกรรมกันครับ
กิจกรรมเอามื้อสามัคคีเป็นการรวมพลังของเครือข่ายเกษตรกรโคกหนองนาโมเดลนะคะเขามาช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะปรับปรุงพื้นที่แล้วก็พูดคุยถึงการทำเกษตรในแปลงของแต่ละคนซึ่งแต่ละแปลงลักษณะต่างกันเจอปัญหาหลายเรื่องเลยค่ะมีการหมุนเวียนไปทุกแปลงของสมาชิกในเครือข่ายและครั้งนี้นักข่าวพลเมืองสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ร่วมลงพื้นที่ด้วยนะคะไปดูข้อมูลข้อจำกัดและปัญหาที่เกษตรกรต้องเจอโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
กิจกรรมเอามื้อสามัคคีนี่ก็คือถ้าสมัยก่อนก็คือ ลงแขกเอาแขกกัน ขอแรงกันมาช่วยกันปลูกต้นไม้แล้วก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้ดูแลแลกเปลี่ยนกันเรื่องการดูแลต้นไม้ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแต่ละแปลงในเขตอำเภอสำโรงทาบของเรา ว่าของใครมีอะไรดีของใครมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไข มี กิจกรรมวันนี้ก็จะเริ่มต้นจากการปลูกต้นไม้ เสร็จแล้วก็จะไป ร่วมพูดคุยเสวนาเสร็จแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันนะครับ
คุณธงชัยบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้นอกเหนือจากเกษตรกรรุ่นเก่ายังเห็นภาพของกลุ่มคนรุ่นใหม่เป็นแรงงานในภาคการเกษตรรุ่นใหม่เป็นเจ้าของสวนนี่แหละค่ะลงพื้นที่ไปร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยนะคะคุณเจษฎาคุณวิสาคะที่นี่ค่ะเขาบอกว่านอกเหนือจากเรื่องการปลูกคุยกันไปถึงขั้นว่าขายออนไลน์ยังไงที่ไม่ต้องพึ่งระบบตลาดในขนาดใหญ่ด้วยค่ะ
อืม โอ้คุยกันตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเลยนะฮะ
ค่ะและที่สำคัญต้นทางเขาผลิตสินค้าอินทรีย์ด้วยดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
อืม ดีเลยฮะขอบคุณครับฟักแฟง